กราบสวัสดีครับพบกับรายการ VeryNoob Thegamer นะฮะวันนี้อยู่กับ เกม Battlefield 4 ในภารกิจที่ 8 yeah ภารกิจที่ 8 แล้วไม่รู้ภารกิจสุดท้ายหรือเปล่านะฮะแต่เล่นไปก่อนมาดูกันเนื้อเรื่องเป็นไงหลังจากตอนที่เราก็แบบ มันกระจาย yeah โอ้ frame rate นี่ตกตกพุ่งมาอยู่ เตรียมลงเตรียมลง นายโอเคไหม โอ้ มัน โอ้ยเหมือนไอ้นี่กลัวความสูงนะฮะโอ้ไอ้ลูกอะ เตรียมตัวปล่อยเช็ค น่ะแค่มีศัตรู ใส่เลยแล้วเช็คให้เรียบร้อย <laughs> ไอ้เล็กกลัวความสูงนะครับ เรานี่ก็ปลอบใจ นี่เรากำลังจะลงจาก เราจะเตรียมตัวลง โอเคครับโหลด drop นะฮะ โอ้โห เตรียมพร้อม ไป ไป โอ้โห W อืด กูเกลียดนี่ <laughs> ไอริสบอกนะ <laughs> โอ้ my god โอเค โอเคครับ อ๋ออันนี้ ยังไง โอ้โหยังจะมีให้ยิง พ่อคุณแม่คุณเอาเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยยิงเหรอกูยิงก่อนเลยละเปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบพูดเลยพูดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชียร์ละเชียร์ละยิงครับยิง เปิดก่อนได้เปรียบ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  ไม่อยากจะโม้อึดจิตจิตลงอย่างสวย โอเคไหมรัก กูไม่ใช่รักแร้ครับกูชื่อแร็กเกอร์ โอเคเราก็ขอทำการดูปืนหน่อยนะฮะ อันไหนวะที่เราใช้นี่ครับเป็น M4 ครับแหม M4 แล้วก็ปืนใหญ่สักกระบอกนะฮะโอ้ยอุ่นใจละแค่นี้กับ มี อันนี้แล้วกันฮะโอเค อย่าเรื่องเยอะฮะเราบู๊เลยดีกว่ามา ไปหยิบโอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกมีอาการแหลกนิดหน่อยนะฮะ อึดเจ็ด ยิงแบบ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ย แฟด ยิง โอเคเอ้ยเอ้ยจิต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  เอ้ย sniper อยู่ข้างบนมันบอกโอเคครับ ก้มก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยก้มแป๊บ โอเคครับ sniper อยู่ข้างบนอึดอึดอึดยิงยิงตาย โอ้ยยิงก่อนนี่ sniper อยู่ด้านบนเหรอมองไม่เห็น ยิงยิงโอ้ยยิงลงมา sniper ยิง ตายดิ มาได้เวลาใช้ปืนใหญ่น้อง กัดกระสุนเลย ปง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 โอ้ยโอ้ย ระเบิด multi-kill เลยเยี่ยม นะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย บูซะล้างผ่านเลย มา อีหนูให้พี่ได้จับหน่อย ด้านไหนต่อครับยิงครับ โอ้โห บอกเลยว่ามาแบบ ยอมโอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ยิงดียิงดีโอเคครับเครื่องตกละเฮ้ยโอ้โห แล้วตกตรงนี้บ้าแล้วไอ้ไก่เอ้ย ไอ้ไก่ อย่านะไก่ โอ้ยโอ้ย frame rate ก็ โอเคเคลียร์แล้ว โอเคครับ ดู โอ้ยโอ้โหยังมีอีกยังจะมาอีกนะเนี่ย เฮ้ยแป๊บนึงครับมันมีครับยิง โป๊ะ โจะ โป๊ะ <laughs> โอ้โหตายครับ multi-kill ด้วย แม่ ต้องใช้หัวเล่นหน่อยนะเอ้ยโอ้โห กำลังจะเอ้ยโอ้โห หลบก่อน ช่วยเคลียร์หน่อยดิเว้ย มันอยู่ไหนกัน เราก็มาเร็วเนอะ โห ไอริกช่วยเคลียร์หน่อย เอาไงเปิดเลยนะเปิดเลยเปิดแล้ว เปิดแล้ว ยิงไม่โดนเลยโอเคเช็คกระสุน อยู่ไหนวะอุ้ย ให้กูเหลืออะไรวะให้กูหน่อยก็ดี ยิง โอเคไหนมีอะไรอีก ตรงนั้นตรงนั้นมาอีกตัวยิง อีกมาอีกตัวเหรอทะลุหมดอะ อย่าดูถูกหนูเชียวมา โอ้ยแป๊บนึงนะ หายใจเข้าลึกๆมาบุกเลย ไอ้ไก่ เอ้ยโอ้โห ไก่ ไอ้ไก่เอ้ย ไก่ไก่ไก่มีแต่ไก่ <laughs> เป็นไรไก่ไก่วะเนี่ยช่วงนี้ เฮ้ยแป๊บนึง เราจะทำการส่งความรักถึงบ้านท่าน โอเค อึ๊บ ไปหมดละโอ้โหโอ้โหเละเละ กัปตันแกรี่มันอยู่ไหนวะ อย่างเละผมพูดเลยอ่ะเพื่อความโอ้ย ยิงโอ้ย เพื่อความสมานฉันท์ ฉันใดฉันนั้นน้อง เฮ้ยโอ้โหแล้วอยู่ใกล้ถังแดงบ้าแล้ว มาแล้วอยู่ใกล้ถังแดง หลบก่อนหลบก่อน อยู่ไหนวะ โอ้ย อึ๊บอึ๊บเจ็ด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  โอเคครับหลบก่อนฮะแหมโอ้ยโอ้โหมาเยอะมาเยอะด้วยดิประเด็น อีกแล้วอุ้ยโอ้โห กำจัดตัว นี้ก่อนเลย ตัวนี้ก่อนเลยตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้ก่อนเลย โอ้ยโอ้โหแล้วกะเป้าอย่างยากบอกเลย เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วโอเคเรียบร้อย ยิง ยิงโอ้ยยิงไม่โดน เรียบร้อยดาบ โอ้โหปิวโอ้โห ปิวเลย โอ้ยใจเย็นน้องน้องใจเย็นน้องพี่รู้ว่าน้องแค้น คนรับพวกนี้เนอะ แค้นเหรอแค้นบอนี่แค้นบอ แค้นบอยิง ยิงดิเอ้ากูยิงเองก็ได้ โอเค โอเคครับไป ไล่ต่อไล่ต่อ ไหนใครเก่งเอ้ยโอ้โหใครมีอะไรงัดมาให้หมด มีเปล่ามาเปล่านี่เล่นหมด hard นะเนี่ย ยัง โถโถโอเคหากัปตันแกริสันเหรอ มาหากัปตันแกริสัน แล้วเราจะไปไหนเนี่ย ลงไปอีกชั้น โอเคครับแล้ว นี่กูต้องไปชั้นไหนเนี่ย อันนี้ปะไม่ใช่ บะแล้ว โอ้ยโอ้ย frame rate frame rate คลิกขวายิง มีปะ อ๋อไม่มีครับไป โอเค ดูด้วย ใครเปิด ถ้ากูเปิดเนี่ยมีเรื่องตลอด ให้กูเปิดเหรอ ใครเปิดอ่ะ โอเคเราต้องหรือว่าต้องดูรอบๆให้ทำอะไรอ่ะ บอกกูมา ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ ยังไงครับ หรือว่าเอาระเบิดยิง อ๋อ โหเอ้ยบักหำ ก็ตอนแรกมาต้องนานก็ไม่ยอมให้เปิด โอเคไป มีคนบอ อึ๊บ โอเคไป ไปทางซ้ายไปทางซ้าย วู มีแต่ไฟ เฮ้ยกู ได้ยินเสียงคน ดูด้วยเฮ้ยกูได้ยินเสียงคนครับ เฮ้ย เอ้ายังไม่ตายเหรอเนี่ย เฮ้ย ฉันกลับมาแล้ว โอ้ฉันนึกว่าแกตายไปแล้วคู่หู ยัง พวกนายไปจากฉันเจนเจเขาโอเคไหม อ๋อเขาน่าอยู่แถวนี้ละ ใช่เขาปลอดภัย เดี๋ยวฉันจะเอาตัวเขาไปเนี่ย มารีนอยู่ตรงนี้ก่อนอยู่กับพวกเขาไปก่อน โอเค โอเคครับ ไป ให้นี่คอยคุมโอเคครับ มาใครมาไม่กลัวแล้ว เอาเหอะไม่ โอเคดูทางด้วย โอเค มันเกิดอะไรขึ้นสิงคโปร์เนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย มันมีเวลามาแปลแล้วครับ โอเคมีศัตรูไหม มีศัตรูปะ โอเค อยู่กับฉันรักโอเค เปิดประตู เอานะ โอ้โหระเบิดอือหือ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหยิงยิงยิงโอ้ยอุ้ยฮาร์ดฮาร์ดฮาร์ดแท้ฮาร์ดแท้ โอ้ย ยิงเยี่ยมมากโอ้โห <laughs> จริงๆก็ไม่กลัวหรอกนะเฮ้เฮ้เฮ้ โอเค ดูด้วย โอ้ย นั้นเอานี่ไปกินฮึบอึบโอเค เสื้ออู้ ตาย โอ้ยโอ้โห อะไรอะไรบทไรบทไร บทไร บทอะไรวะ <laughs> ชูเดอรี่ กูแปลไม่ออกโอ้ย โอเคครับเราต้องดูทางแถวนี้ มา เล่นให้มันมันหน่อยอีหนู อึ๊บ โอเค โอเคโอเคไป ทางไหนต่อโอเคทางนี้ นี่ไงจินเจ ไปเพราะเราต้องออกจากที่นี่แล้ว
My voice is my weapon. If I am silenced, I am nothing.
แล้วอาวุธของฉันมันอยู่ไหนล่ะ
You have been unconscious for several days. You shouldn't even be speaking.
They come for me. Chance me. Look, take this. We need to get you out of here. I have put down my guns, Captain. My brothers will not kill me.
โอเคฉันต้องมีปืนไม่นั้นมันฆ่าฉันแน่ นายไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวเราจะคอยคุ้มกันนาย จากเป้าหมายเอง มีแต่แค่การค้นหาและการทำลาย แล้วจะไปไหนล่ะนายรู้หรอ หรือนายลืมภารกิจไปแล้ว อะไร มันเป็นแค่มุกน่ะ ไอริชมา โอเคครับ ถ้าว่าเราสู้ ฉันจะไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนฟังนะ พวกมันจะฆ่านายถ้าเราไม่ คุมกันโอ้โหนาเลยและ
He shouldn't even be up.
จินเจ
This is a concussion possible.
จิน <laughs> เหมือนกินเจหรือเปล่า
I am invisible. I am dead already.
โอเค
We all are.
ฉันตายแล้วพร้อมเนี่ยพร้อมที่จะตายอยู่แล้ว
My face, if I cannot speak,
ถ้าฉันไม่สามารถพูดได้แล้วก็ถ้าไม่สามารถพูดกับพวกนี้ได้ เราก็แพ้ไง
I need to know where I stand.
ฉันต้องรู้ว่าฉันยืนอยู่ตรงไหน
Open the door, Sergeant.
เปิดสาทหาร จะให้กูเปิดเหรอ คือเปิดเลยนะเปิดแล้วอึ๊บ เออ
喂，兄弟，你别骗我。如果你用力听，我会告诉你。
อ้าว พูดอะไรวะเนี่ยบลาบลาบลา อย่าทำเด็ดขาดนะ อ๋ออึ้งอึ้ง เจนเจีย อ๋อถ้าท่านจะเป็นนายกนะฮะ Stand down อ๋อโหยิงกันต้องนานเพื่อมาตัวจินเจ พูดอะไรกันวะเนี่ย โอ้ไอโอ้โหแกทำได้
They know it's him.
โหนี่เราฆ่าพวกทหารไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย อุ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ต่อไปจากที่นี่ โอเคเราพอเราชนะจากจีนก็มารัสเซียรัสเซียก็สิงคโปร์อะไรวะเนี่ยโอ้ยแม่งสงครามโลกครั้งที่3หรือเปล่าเนี่ย เยอะไปหมดเลยนะครับแหม
Not even C4?
เราไม่มี C4 โอเคฉันรู้ว่านายจะไปเอา C4 ได้ที่ไหน นั่นแหละ
We are.
พวกเรา
Really, sir.
จะเป็นคนวางระเบิดเองค่ะ โอ้เยี่ยมมากแพ็กโชว์พวกเขาสิ
Irish, come with me. Hannah, are you sure about this?
แล้วก็ไอริชมาตามฉัน จินเจ
你身体健康。
เดี๋ยวฉันจะกลับมานะ โอเคครับผมพอฟังได้มันพูดภาษาอังกฤษเมื่อกี้ครับ Godspeed ไปอย่างพระเจ้า <laughs>
Listen up.
ฟังแล้ว
Loaded with C4, hooked up and ready to go now.
โอเคครับ
We're on our way.
ไประเบิด โอเค แหมพูดถึง C4 ต้องพูดถึงระเบิด
Sure you're not married to him?
โอเคครับนี่เอา C4 ก่อน
I'm married to what he stands for.
โอ้เชียง มา C4 อยู่ไหนน้อง โอ้โหอีกแล้วเรืออีกแล้ว AR ก็เรือ AR ก็เรือโอ้ย Battlefield เรืออีกแล้วใครขับกูขับไง เฮ้ยไอไก่เอ้ย
Gotta keep fighting.
มา เดี๋ยวจะโชว์พวกไก่ให้ดู มาน้องไก่ เรียกไก่ทุกคน นายจะไม่มาเหรอ
It's an order.
ฉันอยากอยู่นี่ จะมาคุ้มกันเอง
Be afloat till we get back.
พวกเราจะอยู่นะ โอล่า ปล่อย Battlefield โอ้โห กูยังไม่ทันขับมึงก็ยิงกันซะแล้ว ให้กูขับก่อน อ้อขับดีๆหน่อยสิ ฉันว่าทั้งสองไอเดียมันก็ไอเดียแย่ทั้งนั้นแหละ โอ้ยโอ้โหโอ้โห หลบครับต้องหลบต้องหลบดิฟเลย เอ๊ะเน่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  ไอ้ลิ้นบอกให้ขับดีๆหน่อยโอเคครับเราต้องขับดีๆให้มันครับดีๆโอ้ย โอ้ไอ้ลูกกะ ไม่พูดไม่พูดไม่พูด ดูตรงนั้นโอ้ยโอ้โห almost there ยิงยิง ยิงเลยน้อง โอ้โหไอรินี่ยิงอย่างมันพูดเลยอุ้ย ตูมไปเร็วไปเร็ว หลบไปหลบโอ้โหอย่างเยอะ โอเคไกลแล้ว อุ้ย โอ้โหโอ้ยโอ้เมื่อกี้ เร็วไปเร็วนั้นเราก็ตายจะทำหรือจะตายโอเคนะครับ โอเคโอเคอุ้ย ระเบิดคาหน้า โอ้ยโอ้ย
You okay?
โอเคไหม โอ้ย โดนระเบิดเมื่อกี้กูจะโอเคไหมล่ะโอ้ย อีไม่อยากพูดนะฮะต้องเป็นคนดีไว้ก่อน
We're in their blind spot. Get ready.
โอเคพร้อมนะ ผมเมื่อกี้มึงยิงระเบิดแล้วมึงมาติดอย่างนี้ใครเขาจะไม่รู้ก็บ้าแล้ว โอเคเรียบร้อย โอเคครับ อ๋อดึงเชือกไอริช ยิงขึ้นไปข้างบนไอริชบอกอีกแล้วเหรอความสูงให้กูอีกแล้วเหรอ
Worry. Pretty secure.
ไม่ต้องกลัวมันจะปลอดภัยโอ เค
They're made in Sweden.
Oh, I feel so much better.
มันก็ง่ายๆนะความรู้สึกเหมือนตอนฝึกแหละโอเคครับยิงอึด ดือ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  อย่างเฟี้ยวผมนี่พูดเลย อึดอึดอึด เตรียมตัวกดระเบิด ฟอร์เจอร์ เราอยู่จะห่างสมัยไอ้แด <laughs> ทอมสโตน ถ้าเรียบร้อย ส่งมันลงนรกซะ
Red! Something's wrong! There's no connection!
มันทำงานไม่ได้มันเป็นไรเนี่ยเลเกอร์ เอามาให้ฉันสิ แล้วลงไปข้างล่าง
Okay, well, only one of us needs to go.
ต้องมีคนคนหนึ่งเสียสละ
Do you have another one of those C4 charges?
นายมีซีโฟมาไหม
Give it to me.
ดีเอามาให้ฉัน ไม่ นายต้องมีชีวิตที่ดี จำได้ไหมฉันคือไอริส ฉันเนี่ยมีโชคที่ดี
Recker, I risk my life for my country every day.
อย่า ชีวิตของฉันมันก็อยู่แต่ในเมืองเอามาให้ฉันเถอะเอาเถียงกันเองละ เธอต้องอยู่ในเมืองต่อไปเอามาให้ฉัน เอากูจะให้ใครอะเนี่ย
Jen, everyone on that ship are dying as we argue. Give me the charge, Recker.
เอามาให้ฉัน ทำหรือจะตาย
Recker.
เอามาให้ฉันแล้วก็ โอ้ยแป๊บ เลือกไม่ถูก เฮ้ย โอ้โหตายตายครับเอาใครดี เลือกให้เลเกอร์แล้วกันครับอ้าวกำ
Listen to me.
อ้าว <laughs> ที่มา
You wipe out people. You can't kill an idea.
<laughs> ทุกคนตายหมดเลย
Survivors.
<laughs> พวกเรารอด
Survivors, Tombstone.
พวกเรารอดใช่ครับ กรรมครับเลือกช้าไปหน่อย ไม่มีใครรอด <laughs> โอ้โหอาฮ่าฮ่า จบแบบ Bad end <laughs> โอ้ยกรรมเลือกไม่ไหวอ่ะมันไม่อยากเลือกใครอ่ะโอ้โหแบบมันเหมือนแบบนะจบแล้วครับ Bad ending เย้ โอ้ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่รู้เกมเมอร์ต้องขอบอกเลยฮะ Battlefield 4 สอนอะไรเราสอนเกี่ยวกับการเลือกนะฮะ ว่าเราเนี่ยควรที่จะเลือกในด้านดีหรือด้านไม่ดีก็ตามครับเราควรตัดสินใจให้เร็ว
Going into the mountains.
อย่าตัดสินใจช้าด้วยเด็ดขาดครับเพราะว่าหากเราตัดสินใจช้าแล้วพูดเนี่ย
Yeah, I had an uncle.
มันอาจจะสายและทำให้ทุกคนอาจ จะไม่มีเวลาปรับตัวได้
Uncle John. Sure.
นอทุกเกมสอนเราครับแหม Battlefield 4 ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะฮะแหม ก็ สำหรับใครที่ชอบก็สามารถดูย้อนหลังเลยนะมีเพียบเลย ไปดูได้ ถ้าใครชอบก็กดปุ่มได้เลยครับคำว่า subscribe นะฮะแหมจะเป็นอะไรที่เยี่ยมมาก
Where's he now?
แล้วก็ช่วยๆกันแชร์เพื่อความมันนี้กันนะฮะก็จบแบบ Bad End บายบายเจอกันนะฮะไม่ต้องเกมเมอร์ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับโปรเจกต์ Battlefield 4 The End
Gotta keep moving forward.